11 ภาวะแทรกซ้อนจากการฟอกเลือดฟังโปรบีเลยค่ะ อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือความดันต่ำ คุณจะมีภาวะความดันต่ำขณะฟอกเลือด มันจะมีการใช้เข็มเพื่อที่จะดึงเลือดเราเนี่ยเข้าไปที่เครื่องนะ คราวนี้ตอนที่ดึงออกไปเนี่ยร่างกายเราก็จะสูญเสียเลือดและน้ำของเหลวแร่ธาตุจำนวนหนึ่งเลย และการสูญเสียน้ำสูญเสียแร่ธาตุค่อนข้างเร็ว แล้วก็เยอะแล้วก็กระทันหันแบบนั้นเนี่ยนะคะ มันก็เลยทำให้ความดันเนี่ยตกลงมาได้ ภาวะที่2ก็คือเป็นตะคริวได้ มันเกิดขึ้นได้จากการที่เราสูญเสียน้ำสูญเสียเลือดไปตอนที่มีการฟอก มันก็เลยทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยขาดออกซิเจน ก็เลยทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยหดเกร็งได้ ภาวะที่3คุณก็อาจจะเกิดอาการคันได้ เรื่องคันเนี่ยแน่นอนเพราะว่าพอเราสูญเสียน้ำนะคะ สูญเสียของเหลวไปในช่วงระหว่างที่เราฟอกเลือดเนี่ย มันก็ทำให้ผิวแห้งไง ผิวแห้งนะคะ เราก็เลยคันนะ ภาวะที่4นอนไม่หลับ เป็นเพราะว่าเรากังวลไง กลางคืนเราก็นอนคิดไปนะคะ เราก็กังวลเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเราเรื่องการฟอกเลือดของเราอะไรเงี้ย ภาวะที่5คือภาวะโลหิตจางค่ะ เวลาที่คุณฟอกไตฟอกเลือดด้วยเครื่องเนี่ยเขาก็ดึงเลือดเราออกไปใช่ไหมคะแล้วก็ไปเอาของเสียทิ้งเนี่ยมันก็เผอิญดึงพวกธาตุเหล็กนะดึงสารอาหารที่บางทีจำเป็นที่จะต้องมาสร้างเม็ดเลือดแดงอย่างเงี้ยก็ถูกดึงทิ้งไปด้วยแล้วก็สูญเสียไปตอนฟอกไตด้วยทำให้เม็ดเลือดแดงของเราเนี่ยก็เลยไม่เพียงพอก็เกิดภาวะเลือดจางได้ ภาวะที่6ก็คือเรื่องกระดูกพรุน จะเกิดขึ้นตั้งแต่ตอนที่คุณอยู่ระยะ 5 แล้วแหละ ก็คือไตไม่สามารถทำหน้าที่ได้ดีที่จะควบคุมเกี่ยวกับเรื่องแร่ธาตุทำให้ฟอสฟอรัสในเลือดเนี่ยอาจจะเกิน พอฟอสฟอรัสเกินนะคะ ต่อมพาราไทรอยด์ก็ถูกกระตุ้นว่าในกระแสเลือดมีฟอสฟอรัสเยอะก็ไปดึงเอาแคลเซียมจากกระดูกเนี่ยเข้ามาเพื่อปรับสมดุล พอถูกดูดเข้ามาอยู่ในกระแสเลือดแล้วนะ เลือดเรายังต้องถูกดึงไปเข้าเครื่องที่จะไปเอาของเสียออกอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สูญเสียแคลเซียมได้หลายส่วนเลย ก็เลยทำให้กระดูกเราเนี่ยพรุนนะคะ ภาวะที่ 7 ความดันโลหิตสูง คือจริงๆแล้วไตมีหน้าที่ที่จะควบคุมสมดุลเรื่องความดันอยู่แล้ว แต่คราวนี้พอไตเสื่อมเนี่ยถึงแม้ว่าเครื่องเนี่ยเขาช่วยเอาของเสียออกได้ แต่เครื่องไม่สามารถช่วยควบคุมเรื่องความดันโลหิตให้เราได้นะคะ ภาวะแทรกซ้อนที่ 8 คือเยื่อหุ้มหัวใจอักเสบเฉียบพลัน มันเกิดขึ้นได้จากในกรณีที่คุณไม่ได้ไปฟอกไตฟอกเลือดตามเวลา แล้วก็เลยทำให้คุณเนี่ยสะสมของเสียเกินเวลาไปของเสียก็จะคั่งค้างในร่างกาย แล้วก็เลยไปทำร้ายหัวใจ ภาวะที่ 9 โพแทสเซียมขาดหรือเกิน ไม่ว่าจะขาดหรือเกินนะก็มีผลเสียต่อหัวใจทั้งคู่เพราะโพแทสเซียมเนี่ยเป็นแร่ธาตุที่ควบคุมการเต้นของหัวใจภาวะแทรกซ้อนข้อที่10คือภาวะแทรกซ้อนที่เส้นฟอก คราวนี้ความที่เราเนี่ยจะต้องมีการเอาเข็มเจาะเพื่อจะเอาเลือดไปเข้าเครื่องเนี่ยนะคะอาทิตย์ละ3รอบมันก็มีความเสี่ยงที่จะติดเชื้อตรงนั้นได้ภาวะสุดท้ายก็คือภาวะโปรตีนในเลือดเกิน ปกติแล้วเนี่ยนะคะคนปกติเนี่ยเราก็จะทานโปรตีนที่1กรัมต่อน้ำหนักตัว1กิโลกรัมพอเป็นผู้ป่วยฟอกไตเราจะต้องทานเพิ่มเป็น 1.5 กรัมต่อน้ำหนักตัว1กิโลกรัมเพราะว่าเราจะสูญเสียโปรตีนออกไปบ่อยและการทานเสริมทานเพิ่มนี่แหละมันก็จะมีการสะสมได้ตามข้อตามเอ็นอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้มันจะเกิดกับคนที่ฟอกไตไปนานๆมากเลยนะคะหลายๆปีแล้วนะถึงจะเกิดภาวะนี้นะคะถ้าคุณสนใจนะคิดว่าอยากจะถามข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยนะคะก็ add QR code มาหรือโทรศัพท์มาตามเบอร์นี้นะคะถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์นะกด Subscribe ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะวันนี้ไปก่อนค่ะบ๊ายบาย